โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการปั๊มวิวคลิปใน ไอ จี นะครับ อ่า ขั้นแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่เว็บ เค เอ็ม เอ็ม นะครับ พิมพ์ไปแล้วครับ เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช นะครับ อันนี้เลยนะครับ หรือจะคลิกลิงก์ที่ด้านล่างก็ได้นะครับ อ่า แล้วเข้าไปที่เว็บแรกแบบนี้เลยนะครับ อ่าสำหรับใครมี อ่า ชื่อผู้ใช้งานอยู่แล้วก็กดสมัครไว้ได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ไม่มีกดสมัครสมาชิกด้านนี้นะครับ อ่า เขาจะให้เรากรอกนะครับ username ของเรานะครับ อีเมลนะครับ ชื่อจริงนะครับ แล้วก็นามสกุลนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ รหัสผ่านนะครับ ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการติ๊กสองอันนี้ไปด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ แล้วกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ อ่า แค่นี้เลยนะครับ หลังจากนั้นให้เรากดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ อ่า ก็กรอกรหัสไปนะครับที่เราสมัคร อ่า เมื่อเราเข้ามาหน้าแรกนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า วันนี้ อ่า ให้เรา มันจะขึ้นว่าคำสั่งซื้อใหม่นะครับ ให้เราเลื่อนลงมาหาคำว่าหมวดหมู่นะครับ ตรงนี้ อ่า แล้วก็ติ๊กลงไปนะครับ ก็จะมีหลายแพลตฟอร์มครับ มี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ อ่า วันนี้เราจะมาปั๊มวิวคลิป ไอ จี กันนะครับ อ่า เราก็เข้าไปที่ ไอ จี นะครับ ด้านบริการนะครับ เราก็เลือกหาคำว่าปั๊มวิวนะครับ ก็ผมจะเลือกเป็น อันนี้เลยแล้วกัน เพิ่มวิววิดีโอครับ สี่เจ็ดสี่สี่ นะครับ อันนี้ ปึ๊บ อ่า อ่านรายละเอียดก่อนคำสั่งซื้อด้วยนะครับ ลิงก์นะครับ ให้เราทำการไปหานะครับ คลิปที่เราต้องการจะปั๊มวิวมานะครับ แต่ผมขอไปหาสักครู่นะครับ อ่า โอเคนะครับ เมื่อเราได้คลิปแล้วนะครับ ว่าจะต้องการปั๊มคลิปไหนนะครับ อ่า ผมก็จะปั๊มเป็นคลิปนี้นะครับ อ่า คลิปนี้ คลิปนี้นะครับ ก็ยอดวิวเดิม แปดร้อยสอง วิวนะครับ อ่า ให้เราทำการคลิกไปที่คลิปนะครับ แล้วก็ก๊อปลิงก์ด้านบนมานะครับ ปึ๊บ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากลับไปที่เว็บของเรานะครับ และทำการนำมาใส่ช่องลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่า ปริมาณนะครับ ก็จะใส่ขั้นต่ำไปแล้วกัน หนึ่งร้อย นะครับ ค่าบริการก็ไม่ถึงบาทนะครับ เพิ่มมาอีกสักร้อยวิวนะไม่ถึงบาท โอเค เราก็กดสั่งซื้อไว้ได้เลยนะครับ ปึ๊บ อ่า เมื่อขึ้นสีเขียวแบบนี้ก็คือสำเร็จนะครับ ให้เราทำการรอนะครับ อ่า ระหว่างรอนะครับ เรามาดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกันกันก่อนนะครับ อ่า หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมี อ่า ด้านบริการที่ผมได้ใช้ไปนะครับ เสร็จสมบูรณ์ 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 อันนี้คือเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่พวกนี้นะครับ อันนี้ก็คือรอดำเนินการนะครับ อันล่าสุดนะครับ ที่ทำการปั๊มไปเมื่อตะกี้นะครับ อ่า หัวข้อต่อมานะครับ จะเป็นวิธีการเติมเงินนะครับ วิธีการเติมเงินก็จะมีหลายช่องทางครับ สแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ TrueMoney Wallet นะครับ อังเปา Wallet นะครับ บัตรเดบิต บัตรเครดิตนะครับ พวกคริปโตนะครับ สกุลเงินต่างประเทศอะไรพวกนี้นะครับ ก็ใส่จำนวนเงินไป แล้วก็กดเติมเงินได้เลยนะครับ หน้าต่อมานะครับ จะเป็นด้านบริการของเรานะครับ ก็จะเป็นโปรโมชั่นพิเศษนะครับ จากทางเว็บนะครับ เค เอ็ม เอ็ม นะครับ ก็จะมี Facebook เพิ่มกดไลค์นะครับ ไลค์โพสต์ติดตามส่วนตัวถูกใจติดตามแฟนเพจมีหมดเลยนะครับ เรทราคาก็ดูได้ที่ตรงนี้นะครับ รายละเอียดให้เราดูที่ด้านหลังด้วยนะครับ อ่า ต่อมานะครับ จะเป็นการเช่าเว็บปั๊มไลค์นะครับสำหรับใครที่ต้องการเช่าเว็บปั๊มไลค์นะครับอ่าให้เราเลือกเป็นเปลี่ยนสกุลเงินก่อนนะครับ เป็นไทยบาทนะครับ แล้วก็ใส่ username นะครับ password นะครับ แล้วก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ rate ราคาก็ เก้าร้อย บาทต่อเดือนนะครับ ถือว่าไม่แพงนะครับ อ่าข้อต่อมานะครับ จะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับสำหรับใครอยากมีรายได้เสริมนะครับ ให้ให้เราทำการนะครับก๊อปลิงก์ตรงนี้ไปเลย แล้วส่งมาให้เพื่อนนะครับ แล้วเพื่อนสมัครเข้ามาแล้วเขาเติมอะไรเงี้ย เราก็ได้อัตราค่าแนะนำนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับสำหรับใครมีปัญหานะครับ ยอดไม่ขึ้นหรืออะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ติดต่อฝ่ายสนับสนุนได้นะครับ อ่า ก็จะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ แอท เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอส นะครับ ใส่แอดนำหน้าเสมอนะครับ หรือจะคลิกลิงก์ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาล่างตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่าสำหรับใครที่ไม่สะดวกแอดไลน์นะครับ มาที่ตั๋วช่วยเหลือก็ได้นะครับ จะเป็นแอดมินเว็บโดยตรงนะครับ อ่าเติมเงินไม่เข้านะครับ ขอเร่งความเร็ว ขอเติมยอดรถ ขอยกเลิกนะครับ ก็พิมพ์เรื่องนะครับ อ่า แล้วก็พิมพ์ข้อความตรงนี้ได้เลย กดส่งตั๋วได้เลยนะครับ อ่า หลังจากนั้นนะครับ เรามาดูคลิปของเราว่ามันขึ้นหรือยังนะครับ อ่า ผมจะทำการรีนะครับ รอสักครู่นะครับ อ่า ขึ้น แปดร้อยหกสิบสี่ แล้วกำลังขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ผมขอวาร์ปไปเลยแล้วกันแบบทีเดียว โอเคนะครับ เราได้วาร์ปมาตอนที่มันขึ้นเต็มแล้วนะครับ ก็เป็น เก้าร้อยหกสิบเจ็ด วิวแล้วนะครับ ก็ขึ้นมา อ่า คลิปนี้เลยนะครับ อ่า ขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหม ผมปรับไปร้อยวิว โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีแล้ว สำหรับใครที่สนใจนะครับ ผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ อ่า วันนี้ไม่มีอะไรแล้ว ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ